อ่ะอันนี้คืออะไรคะลูก
เป็นเครื่องของใช้ที่ช่วย สิบสามหมูป่าค่ะ
อ๋อ โอเค
ถ้ำใหญ่มากเลยค่ะ
อืม
นี่เขาเดินข้างล่างได้ด้วย
อืม
กันเลย แม่มา
ไป อย่าวิ่ง ค่อยๆเดิน
เยอะ
อ่ะโอเค
แม่แม่ถ่ายวิดีโอเหรอ
ใช่ไม่ถ่ายรูปอยู่ไง
แม่ถ่ายวิดีโอ
ให้องค์ดู อ๋อ นี่เหรอน้ำอ่ะ น้ำที่ท่วมอ่ะ
ถ่าย
ถ้าน้ำมาใช่ไหม
อืม
ข้างล่างก็จะเป็นน้ำหมดเลย
ท่วมถึงนู่นเลยนะ ต้องดันขึ้น
ไหนตรงไหนเนินนมสาว
ที่เงินสับขึ้นเนี่ยเนี่ยที่หมูป่าติด อยู่